เรายังอยู่กันที่ 5 เกจินะครับซีรีส์ประจำภาคก็คือเกจิที่ยังอยู่ และวันนี้เราจะพูดถึงภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยผมสัมผัสแต่พระที่เป็นที่น่ายกย่องละกันแล้วก็น่าเคารพน่าบูชา ท่านแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นท่านที่ผมมีความรักศรัทธาท่านอย่างมากๆเลยนะครับครูบาริยชาติเป็นพระที่ผมมีความคุ้นเคยอย่างดีและท่านก็เป็นพระที่มีวิชาทำได้จริงนะครับหลายๆอย่างทำให้เห็นกับตามาแล้วการทำนายทายทักต่างๆนี้ต้องบอกว่า อย่างตาเห็นเลยนะครับท่านอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณวัดของท่านใหญ่โตมากๆและมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะ ท่านเนี่ยเป็นที่ศรัทธาของชาวจีนหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยประมูลจีวรครูบาอริยชาติเนี่ยโหประมูลฟันที่หลุดเนี่ย 2-3 ล้านนะครับใครจะไปรู้ท่านก็นำมาพัฒนาวัดและก็ช่วยเหลือชาวบ้านในระแวกที่ท่านอยู่นะครับท่านที่2นะครับของภาคเหนือผมเจอตามงาน นั่งอธิษฐานนั่งปลกหรือว่าปลุกเสกเนี่ยบ่อยมากๆครูบากฤษดาท่านอยู่จังหวัดลำพูนนะครับวัดสันพระเจ้าแดงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดิมมานะครับท่านก็มีชื่อเสียงมาในพื้นที่เนี่ยมาระยะหนึ่งนะครับแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนกลางเนี่ยเป็นที่รู้จักเพราะว่าเห็นหน้าค่าตากันบ่อยและพระของท่านเนี่ยก็ดังในต่างชาติต่างประเทศมากๆนะครับปลุกเสกรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าอยู่ในละแวกภาคเหนือหรือแม้แต่ภาคกลางเองในบางรุ่นเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะครับที่จะนิมนต์ครูบากฤษดาครับ ท่านที่3นะครับครูบาดวงจันทร์นะครับวัดมักกับตอง อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอสันป่าตอง ท่านนี้นะครับพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางที่ท่านทำไว้เนี่ยทั้ง4หู5ตานะครับหรือว่าจะเป็นกระต่ายจะเป็นพระกริ่งเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับท่านที่4นะครับท่านนี้เป็นลูกศิษย์ของครูบาจันเลยนะครับครูบาจันเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไปนะครับท่านก็ถือเป็นเกจิเบอร์1หรือว่าเบอร์ต้นๆเลยนะครับชื่อของท่านนะครับคือท่านพระครูประหลัดสุวัฒนจริยคุณนะครับหรือพระมหาโยธินนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยท่านยังอายุไม่มากนะแต่ว่าเรื่องของ ปลุกเสกนะครับเรื่องวิชาเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยถ้าท่านได้ไปสัมผัสแล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านนี้เนี่ยโหแรงนะครับเข้มขลังมากๆแล้ววิชาที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมเนี่ยต้องบอกว่าเบอร์ต้นเลยนะครับของภาคเหนือในปัจจุบัน ท่านที่5นะครับท่านสุดท้ายต้องบอกว่า ดังสุดเลยนะในช่วง13หมูป่านั่นเองนะครับท่านคือครูบาบุญชุ่มนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นพระประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเมียนมาหรือพม่าเรานั่นเองนะครับแต่ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงในช่วงที่ผมเล่านี่แหละนะตั้งแต่เรื่อง13หมูป่ามาแล้วก็ทำนายทายทักไว้ทุกอย่าง แม่นเป๊ะตรงตามที่ท่านบอกนะครับทำให้ท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักนะของชาวไทยเรานะครับแล้วการที่จะทำนายทายทักหรือจะแก้ดวงแก้อะไรให้กับใครเนี่ย ต้องบอกว่า แน่นอนครับท่านอยู่วัดพระธาตุดอนเรืองนะครับอยู่จังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับอยู่ประเทศพม่าเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ